ไม่เป็นว่า เออ
หมุนแล้ว
ฮะ
มันเป็นหยัง มันเปิดขึ้นเทิง
เออ
เอาเข้าไป เข้าไป
บ่สายดอก
เริ่มสิอาการบ่ดีแล้ว
บ่หันอันเปิดทีแรกเห็นว่ามันบ่สาย เปิดไปเปิดมา มันจะค่อยสาย
มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
ปีน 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 ผู้ใดจบวิศวะ
มีหอแนวแก้คาว
วิศวะ
เอา
เอากล้วยทุกโล เอามาให้เอา
เอาหยัง
ครับ
แนวแก้คาวก็มีเด้อค่ะ พุ่นน่ะ
เลยบ่กล้ายกเลยบัดนี้
เอา ปาด
หันมาทางนี้พร้อมบัดนี้
หันหนีตัว
อันนี้เนี่ยถือกับปืนนกแก้ว
ตามันแหม
ได้แบบ
เออ
สนับสนุน เขาจะสนับสนุน
แนวแก้คาวก็มีค่ะ กำลังยก เพิ่นว่ากินน้อยๆก็แซ่บเพิ่นว่า กินพอให้แบบ อันนี้เนาะ
เฮ้ย
แก้วสม
มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ
เห็นเนาะ
เชิญแซ่บนำกันพุ่นน่ะ แซ่บแซ่บพุ่นน่ะ เบิ่งแต่สาด สีสันบุ แดงจึ่งขึ่ง
เมนูบุฟเฟ่ต์
เอาส่วนมาแค่
บุฟเฟ่ต์ค่ะ บุฟเฟ่ต์
วิวสวยอยู่กันด้วย
ผมก็ถ่ายแล้ว